อ่าฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราจะมาเที่ยวงานประจำปีนะครับ ที่วัดช้างเผือกนะครับ อ่าอยู่ในเมืองเพชรบูรณ์เรานี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ นี่นะครับก็มีขนม มีอะไรขายเต็มเลยโรตีกรอบนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมหอยครกนะครับ หอยครกซีฟู้ดอ่ะ เอาเอาหนึ่งกล่องครับ
มีหน้าทะเลกับหน้ารวมค่ะ
เอาหน้ารวมเลยครับ ครับดู วิธีการทำนะครับ ผมเอาเพิ่มเอาเพิ่มไปสองกล่องเลยแล้วกันครับเพิ่มอุ่นใจ เอารวมครับ ครับ นี่ครับ ข้าวโป่งนะครับ เดี๋ยวเขาเรียก หมดยังครับ เอาถุงหนึ่งครับ ครับ เขาเรียกว่าข้าวข้าวโป่งป่ะไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ
มาบูชาอาราธนาติดเนื้อติดตัว บูชาอาราธนาติดสายสร้อยห้อยคอบูชาอาราธนาภายนอก เป็นของมงคลต้อนรับปีใหม่ ให้กับเจ้านายผู้บังคับบัญชาให้กับลูกน้อง
นะครับเรียนเชิญนะจ๊ะยี่สิบบาทจ้าจกเลยจ้ะพี่
ครอบครัว
เหมือนกันจ้ะเหมือนกันอ่ะเหมือนกันนะครับ
ไว้เป็นเครื่อง
ถือบัตรให้พี่ของรางวัลด้านนู้นเลยครับ
ไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิต
นะครับเรียนเชิญกันเลยนะครับ
ยกมือทักกวักมือเรียก
อ่านะครับ นี่คือการ
ใครไม่อยากจกนะใครไม่สอยนะครับจกเลยครับเหมือนกันน้องเหมือนกันยี่สิบบาทเหมือนกันขึ้นของรางวัลด้านนู้นเลยนะจ๊ะอ่ะจกเลยครับกี่ครับยี่สิบบาทนะครับ
สอยดาวการกุศลของวัดช้างเผือกนะครับ
นะครับ
เชิญจ้าเชิญจ้า
ก็เข้า
เชิญจ้าเอาเลยจ้า
บริจาคให้กับทางวัดช้างเผือก ปีนี้ผมก็บูชาไปไว้อีกชุดหนึ่ง
เชิญนะครับเชิญนะครับ
เก็บไว้สะสมไว้
อะไรออกกันอีกอะไรออกกันอีกแล้วอะไรออกกันอีกเฮให้ดังๆฮะอะไรออกกันอีกแล้ว
เขาบอกว่าเก่าของเรา เรียกว่า ใหม่ของเรา
เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุ
ในวันนี้นะ อาจจะเป็นของเก่า
ง
ของเราในวันหน้า
เอาเฮเฮฮา
เขาเรียกว่าวันคืนนั้นไม่คอยท่า
อ่านะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่เดี๋ยวเราจะมา
วันเวลาก็ไม่คอยไกล
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
จะมัวโอ้เอลังเลหัวใจในเรื่องของการทำบุญเนาะ
เชิญนะครับยี่สิบบาทนะจ๊ะแม่ยี่สิบบาท
ใครยังไม่มีใครยังไม่ได้เดี๋ยวจะบอกว่าผมนั้นไม่บอกเด้อเนี่ย
ใครครับโชคดีนะครับพอดีสีนะครับ
ของเรานั้นเป็นของดี ของเรานั้นมีมงคลได้ผ่านพิธีการพุทธาภิเษกเรียบร้อย
เราอยากให้ออกเหลือเกินแม่ เราอยากให้ออกเหลือเกินนะจ๊ะแม่จ๋ายี่สิบบาทนะจ๊ะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่คุ้ย
หนึ่งร้อยครับ
ทิตะธัมโม ลูกศิษย์
เชิญจ้าเชิญจ้า
หลวงปู่โชค
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้กราบนิมนต์มาปลุกเสก
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะคร
มัหาอุดนะปลุกเสกเมตตามหานิยมพระรัตนา
บ ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท
พระคาถา นะครับกัน
อยากหน่อยใครไม่อยากเมื่อยคอจบได้เลยนะครับ จบเอาเลยจ้า นะครับยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
อีกแล้วขอต้อนรับ
ใส่ขันไหมครับใส่ไหม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวน้องขันมาใส่พี่เรียนเอาขันมาพี่ก็ใส่ เรียนเชิญครับเรียนเชิญจ้า เอาดาวร่วง ของใครครับ อันนี้ของใครครับ
ครับก็มีร้านเสื้อผ้าด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อ่าเพื่อนๆครับเห็นไหมขณะนี้เรากำลังอยู่หน้าเวทีลิเกนะครับ แต่ว่าลิเกยังไม่ทันเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเดินดูจุดอื่นๆอีกกันต่อไปนะครับ ครับวันนี้ก็มีร้านซูชิขายด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือร้านปลาโป่งนะครับ สมัยตอนเด็กๆนะครับ ชอบเดินมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้เล่นมานานแล้ว อ่านี่ลำดับต่อไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรา จะไปอยู่น่าจะเป็นเวทีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ลำซิ่งไหม อ๋อเขาเรียกว่าลำวงย้อนยุคอะครับเพื่อนๆเรามาดูกันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ามุมนี้นะครับ ก็มีแต่รู้สึกว่าจะเป็นแต่ปลาโป่งทั้งนั้นเลย โอ้ตุ๊กตาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆดู แล้วก็เป็น ทั้งปลาโป่งนะครับ ทั้งยิงปืนนะครับ นี่มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ นะ เราไปดูฝั่งนู้นกัน นี่มีตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย อ๋อเดี๋ยวมีข้าวจี่ด้วย อันเท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบบาทจ้า
เอาเอาอันนี้ไม้เดียวเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเป็นข้าวเหนียวอะไรครับข้าวเหนียวกำเหรอ
ข้าวเหนียวดำค่ะ
เอาข้าวเหนียวดำดีกว่าครับอันนึงครับ
ได้ค่ะ
ขอขออนุญาตถ่ายแป๊บนึงนะครับ
เอาเลย <laughs> เอาเลย เอาเลย
นี่นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเป็นข้าวจี่นะครับ ก็ เราจะมากินกัน โอ้มีปลาหมึกตัวใหญ่ๆด้วยครับ แต่ว่าซื้อมาคนละร้านกันแล้ว อ่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศที่พาไปเดินเที่ยวนะครับ ก็ อาจจะเป็นบรรยากาศที่แบบคนเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีอาหารการกินที่แบบถูกๆเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ